อ่าแบบนี้นะครับอ่ะดูผู้เป็นคนขึ้นมาหน่อยนะครับเมื่อกี้เป็นเหาะเลยทีเดียว อันนี้ก็ไม่ค่อยต่างนะเพราะมันก็จะมี สรุปนะครับประกันอุบัติเหตุก็จะมีแบบประกันส่วนบุคคลเนาะเป็นประกันส่วนบุคคลก็ได้นะครับแล้วก็ เป็นประกัน สักครู่นะครับเดี๋ยวเพื่อนมา อาจจะมีแบบส่วนบุคคลนะครับก็คือคนเดียวซื้อคนเดียวคุ้มครองคนเดียวเลยอ่าแบบที่สองก็คือแบบกลุ่มนะครับ แบบกลุ่มเนาะแบบกลุ่มก็คือทำหลายคนนะครับจะออกในนามบริษัทหรือองค์กร นะแบบที่สามก็คือเป็นของนักเรียนนักศึกษานะฮะก็คือเป็นกลุ่มนักเรียนนักศึกษาแหละนะครับโดยส่วนใหญ่ก็จะรับเด็กที่ไม่ใช่พวกเนอร์เซอรี่หรืออาชีวะนะครับจะเป็นกลุ่มธรรมดาไม่ใช่เนอร์เซอรี่กับอาชีวะเนาะประมาณนั้นนะครับ เพราะเนอร์เซอรี่อาชีวะนี่ก็ตอนนี้เขาจะมีแพ็กเกจแยกไปต่างหากเพราะมีความเสี่ยงสูงกว่าตัวอื่นนะครับ และสุดท้ายก็จะเป็นประกันเอื้ออาทรนะครับเอื้ออาทรนี่คือพอพอเขาออกแบบมาฮะให้ทำเป็นประกันแบบถูกๆเน้นความคุ้มครองของการเสียชีวิตแล้วก็ ทุพพลภาพเชิงถาวรนะครับ ก็เบี้ยเขาอยู่มาสักสองร้อยนะฮะสองร้อย สองร้อยห้าสิบไม่เกินนี้นะครับก็จะมีความคุ้มครองอยู่แสนหนึ่งหรือสองแสนแล้วแต่แพ็กเกจนะครับ วนต่อนะครับ อ่ะปัจจัยในการเกิดอุบัติเหตุมีอะไรบ้างนะครับหลักๆเลยก็คือเป็นเกิดเกิดอย่างฉับพลันทันด่วนนะครับแล้วก็ปัจจัยมาจากภายนอกไม่ใช่สุขภาพนะฮะไม่ใช่ข้างในเรานะครับไม่มีปัจจัยมาจากสุขภาพนะครับแล้วก็ไม่ได้เกิดเจตนาของผู้ประกันเองนะครับแล้วก็มีความรุนแรงก็คือกระทบปั๊บรุนแรงนะครับแล้วก็เป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นแบบตีราคาเป็นตัวเงินได้ย้ำนะครับคำว่าตีราคาเป็นตัวเงินได้มีสองอย่างหนึ่งวัดเป็นเงินได้เลยว่าเท่าไหร่ในประกันอุบัติเหตุที่วัดเป็นเงินได้เท่าไหร่แน่ๆนี่คือตัวค่ารักษานะครับโอเคไหมมันคือค่ารักษานะที่มันสามารถตีเป็นตัวเงินได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพราะว่าหมอโรงพยาบาลออกมาบิลมามันชัดเจนนะครับแต่ตัวหนึ่งที่เราไม่ถือว่าตีเป็นตัวเงินได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็คือเรื่องของ ตัวการเสียชีวิตนะครับสูญเสียอวัยวะเนาะเขาก็จะเป็นลักษณะการที่แบบว่าตกลงกันไว้กี่ value เอากี่บาทนั่นแหละคือสิ่งที่เขาตกลงกันมาไว้นะครับ เห็นไหมเพราะฉะนั้นก็จะเป็นมีสองอย่างนะครับก็คือแบบลักษณะว่าตีเป็นราคาได้กับบางอย่างคือตกลงกันได้แล้วก็ตีว่าเป็นราคานี้โอเคคุณให้เงินผมเท่านี้เป็นเบี้ยผมให้ความคุ้มครองคุณที่ทุนเท่านี้นะครับแบบนั้นนะอันนี้เราจะถือว่าเป็น ในส่วนของตัวนี้ในส่วนของประกันนะครับที่เป็นอุบัติเหตุที่เราเงื่อนไขที่เราคุยกันนะครับ อุบัติเหตุคืออะไรก็คือเอาทุกอย่างอันมูลนะฮะมารวมกันก็คือเกิดเป็นเหตุการณ์ที่เกิดอย่างฉับพลันทันด่วนเกิดจากปัจจัยภายนอกนะครับมากระทำทำให้เกิดความเสียหายนะครับโดยไม่ได้ตั้งใจหรือมุ่งร้ายนะฮะหรือมุ่งหวังของผู้ประกันนะครับ เช่นรถชนหกล้มนะครับปัจจุบันนี้ในส่วนของประกันอุบัติเหตุนะครับก็มักจะขยายความคุ้มครองไปในส่วนของ การถูกฆาตกรรมนะครับแล้วก็การทำร้ายร่างกายแบบนี้นะฮะ นิดนึงนะครับผมแนะนำว่าถ้ากรณีในทางทางปฏิบัตินะครับถ้าคุณเป็นตัวในหน้าหรือตัวแทนไปแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้อยากให้เข้าใจว่าเออบางครั้งไอ้ตัวเนี้ยนะครับที่เป็นฆาตกรรมลอบทำร้ายพวกเนี้ยนะครับ ให้ดูดีๆในกรมธรรม์นี่เขามีบอกหรือเปล่านะครับ ในกรมธรรม์หนึ่งแล้วก็ใบเสนอราคาหรือว่าโบรชัวร์หนึ่งนะครับถ้าไม่มีให้ถามกลับไปที่ บริษัทหรือถ้าเราเป็นคนซื้อก็ถามคนขายนะครับว่าเออมันตัวเนี้ยมันคุ้มครองไหมโอเคปะนะฮะ อ่ะถ้าก็บอกคุ้มครองอืมอ่าคุ้มครองชัวร์นะเพราะว่าถ้าไม่ได้บอกนะครับผมว่าประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นคือเขาไม่ได้ขยายความคุ้มครองในส่วนเพิ่ม นะฮะแต่ถ้า เขาคุ้มครองเนี่ยนะฮะเขาจะขยายความคุ้มครองแล้วก็บอกชัดเจนแล้วว่าคุ้มครองอยู่เท่าไหร่ นะครับดูดีๆเพราะว่าผมว่าสำคัญนะในส่วนของตัว ในส่วนของตัวนี้ฮะ ไอตัวไอ ฆาตกรรมลอบทำร้ายเนี่ยสำคัญนะฮะผมว่าย้อนกลับไปคิดถึงยุค ช่วงที่ผ่านมาเมื่อประมาณ กุมภาหรือกุมภาหรือมีนาที่ผ่านมาน่าจะเป็นกุมภานะฮะหรือมีนาแหละอ่ะไม่แน่ใจแล้ว <laughs> ก็คือเหตุการณ์ที่มีการยิงกราดนะครับไม่ใช่กราดยิงนะยิงกราดที่ โคราชนะครับหรือนครราชสีมาเห็นไหมฮะบางคนนี่ก็ไม่มีอะไรเลยนะครับอยู่ดีก็ถูกลอบทำร้ายถูกฆาตกรรมอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญนะครับควรมีนะเพราะถ้าคุณมีประกันประกันอุบัติเหตุแล้วประกันอุบัติเหตุไม่ได้ขยายส่วนฆาตกรรมลอบทำร้าย ในกรณีที่คุณโดนยิงแบบ ตัวฆาตกร ยิงคุณเพื่อเพื่อให้คุณหนีเพื่อให้คุณ เพื่อฆ่าคุณแล้วไปต่อแบบนี้คุณจะถือว่าลอบทำร้ายนะครับ ใช่ไหม แบบนี้คุณจะไม่ได้จากอุบัติเหตุนะครับเพราะมีอ่ามันไม่ใช่อุบัติเหตุเพราะมีเจตนาของคุณคนนั้นอยู่เจ้าจงใจมาหาคุณ นะแต่ถ้าคุณมีความคุ้มครองส่วนของลอบทำร้ายเนี่ยคุณได้ครับ นะฮะ คุ้มครองหนึ่งปีนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงทั่วโลกนะฮะยี่สิบสี่ชั่วโมงทั่วโลกนี่จริงแต่จะบอกว่าไม่ใช่ว่า คุณไปประเทศไหนแล้วก็เบิกค่ารักษาหรือเบิกการรักษาในประเทศได้นะครับเอาตรงคุณไปอเมริกาเราบอกว่าคุณรู้จัก
ของงาน
เอ่อเอ่อถือประกันของเอ่อ
หืม
พี เอ ของอะไรไปดีอ่า พี เอ ของเมืองไทยไป ถือไปถึงนู่นครับเขาไม่รู้จักหรือถ้าเขารู้จักเขาก็ให้เบิกไม่ได้นะครับเพราะเขาไม่คอนแทคกันนั้นทุกอย่างครับคุณก็สำรองจ่ายไปก่อนเสร็จแล้วก็มาเบิกทีหลังได้นะครับไม่มีปัญหาโอเคไหมอย่าซีเรียสนะครับ
บ้านพังงาบ้างไหม
คุณสามารถเบิกได้ทั่วโลกนะครับแต่ว่ามันไม่ได้เบิกในประเทศนั้นเลยทีเดียวนะครับคุณก็สามารถตีกลับมาเบิกที่ประเทศไทยได้โอเคไหม นะฮะยกเว้นบางประกันนะครับที่บริษัทแม่เขาอยู่ประเทศนั้นบางทีคุณก็สามารถใช้บริการของเขาได้นะครับ จะมีนะเดี๋ยวผมอันนี้ประเด็นเปลี่ยนผมไม่รู้นะแต่ว่าผมว่า ที เอ พี อ่าตัว ที เอ เนี่ยมี นะครับ อ่ะถัดมาครับยี่สิบสี่ชั่วโมงนะไม่สามารถขยายความคุ้มครองเพิ่มในส่วนของอาชญากรรมได้อ่า แล้วก็ ไม่มีการกำหนดเบี้ยขั้นต่ำนะครับ คำถามที่ออกสอบบ่อยนะครับอันนี้เหมือนมาพูดไปวันเนาะ ก็ กรมธรรม์นะครับอุบัติเหตุสามารถมีค่าทั้งได้ทั้งค่ารักษาคุ้มครองการเสียชีวิตสูญเสียวัตถุพลภาพนะครับแล้วก็สามารถซื้อได้ประมาณร้อยเท่า นะครับร้อยเท่าของรายได้นะฮะมันทุนตามรายได้เดือนละหมื่นร้อยเท่าคุณก็คือสามารถซื้อได้สูงสุดที่ล้านหนึ่งนะครับตามความเป็นไปได้ก็จะมีตั้งแต่อบหนึ่งอบสองนะครับเห็นไหม ถัดมาครับ คำถามที่พบบ่อยนะ พี เอ มีกี่แบบมีสี่แบบนะครับมีส่วนบุคคล นะครับมี พี เอ บุคคลกลุ่ม เอ่อแล้วก็นักเรียนแล้วก็เอื้ออาทรนะครับเอื้ออาทรเบี้ยสูงสุดความคุ้มครองน้อยสุดนะครับ แบบนักเรียนใครเป็นคนถือกรมธรรม์ก็สถาบันนะครับแล้วแบบนักเรียนเป็น พี เอ แบบในอบหนึ่งนะครับเป็นตัวอบที่ต่ำที่สุดนะครับต่ำกว่าอบหนึ่งก็จะเป็นเอื้ออาทรนี่แหละฮะ เห็นไหมครับ พี เอ นักเรียนคิดเบี้ยจากอะไรระดับการศึกษาครับระดับการศึกษาไหนมีความเสี่ยงค่อนข้างสูงเบี้ยก็ยิ่งจะแพงด้วยนะครับแบบกรมธรรม์เอื้ออาทรคุ้มครองอะไรบ้างคุ้มครองสองอย่างครับเสียชีวิตกับทุพพลภาพครับไม่รวมค่ารักษาหรือสูญเสียอวัยวะใดๆคือไม่รวมนะการสูญเสียอวัยวะต้องเป็นการสูญเสียจนแพทย์ลงความเห็นพิจารณาว่าบุคคลคนนี้เป็นบุคคลทุพพลภาพสิ้นเชิงถาวรแล้วเท่านั้นนะครับเราถึงจะถือว่าคุณสามารถเบิกตัวพีเอื้ออาทรได้นะฮะ ถ้าไม่ใช่ทั้งสองอย่างนี้อย่าไปเบิกนะครับเขาไม่ให้เบิกนะต้องเป็นความเห็นจากแพทย์นะครับหรือมีใบรับรองการพิการเอ่อการพิการเนี่ยก็ต้องเป็นการรับรองทุพพลภาพนะครับ ต่อมาครับในประกันนะครับส่วนของเอื้ออาทรเนี่ยนะครับหนึ่งคนซื้อได้แค่หนึ่งฉบับนะตามหลักการนะครับหนึ่งคนซื้อได้หนึ่งฉบับ นะครับไม่สามารถยกเลิกกรมธรรม์ได้นะครับซื้อแล้วซื้อเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตครับดึงตรงนี้นึงนะครับมันจะได้เห็นว่ามีใครเข้ามาแล้วบ้างนะครับ ต่อนะฮะ ประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลปัจจัยที่มีผลต่อเบี้ยก็คือปัจจัยมีอยู่สองอย่างนะครับก็คืออาชีพ อาชีพนะบางคนบอกเอาอายุไม่มีผลเหรอจริงแต่ว่ามันมีผลไหมนะครับประกันอุบัติเหตุไม่มีผลเรื่องของอายุ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีผลเรื่องอายุนะครับบางคนเอาอายุพออายุหกสิบคืออย่างนี้ครับ โดยปกติโดยปกติอ่ามันจะเป็นช่วงยาวเลยรับได้ตั้งแต่สิบห้าถึงหกสิบปีรับได้ตั้งแต่หนึ่งวันถึงหกสิบปีอย่างเงี้ยครับ มันไม่ได้บอกชัดเจนแบ่งเป็นช่วงอายุอันนี้ถ้าช่วงอายุมีผลมันจะแบ่งเป็นช่วงเลยเห็นไหมครับสิบปีถึงยี่สิบปีเบี้ยเท่านี้อ่ะเหมือนประกันสุขภาพหนึ่งถึงห้าปีศูนย์ถึงห้าปีเนี่ยนะครับความเสี่ยงเยอะสุดนะครับเบี้ยก็เลยไหมฮะแพงที่สุดนะครับโอเคไหม เข้าใจไหมฮะเบี้ยก็เลยแพงที่สุด นะครับในขณะคนที่เกินห้าปีปั๊บเบี้ยเริ่มถูกลงถูกลงแล้วกลับมาเพิ่มขึ้นตอนที่อายุมากนี่นี่คืออายุมีผลเห็นไหมครับแบบนี้อายุมีผลแต่ถ้าเป็นประกันอุบัติเหตุทำไมอายุมีผลอ้าวบัวรับทีสิบห้าถึงหกสิบปีไม่มีแบ่งช่วงอายุตามเรทนะครับเห็นไหมมันเป็นยาวไปเลยครับแต่พอเลยหกสิบปีปั๊บมีสองอย่างคือไม่รับกับเพิ่มเบี้ยอันนั้นอายุไม่มีผลเท่าไหร่นะครับตัวจะมีผลก็คือตัวอาชีพนะเพราะอะไรครับเพราะประกันอุบัติเหตุเนี่ยคนเราใช้ชีวิตอยู่กับอาชีพตัวเอง มากกว่าอยู่ที่บ้าน ใช่ไหมฮะคือถ้าอยู่ที่บ้านเนี่ยเราเฮ้ยอยู่ที่บ้านนานนะอยู่ที่บ้านนะไปทำงานแปดโมงอ่าแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นแค่เก้าชั่วโมงในยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะสมมติว่าคนนี้ไม่ไปไหนเลยอยู่อยู่ติดบ้านอ่ะผมว่าติดบ้านให้เวลาเดินทางสองชั่วโมงแสดงว่าสิบเอ็ดชั่วโมงผ่านไปตรงนี้เหลือสิบสามชั่วโมงก็ใช้ชีวิตอยู่กับบ้านอย่างเดียว อ่ะ แล้วทำไม มันมีผลนะครับเพราะคุณอยู่บ้านเนี่ยนะครับอย่าลืมว่าส่วนใหญ่เราใช้ชีวิตแบบ ซอฟต์ๆนะครับแบบ พักผ่อนหย่อนใจมีสังสรรค์บ้างแล้วแล้วแต่กรณีถูกไหมเพราะฉะนั้นนะครับมันก็เลยไม่ค่อยมีความเสี่ยงหรอกตอนคุณมาอยู่บ้านแต่อาชีพของคุณที่คุณต้องทำที่คุณจำเป็นต้องทำมันมีความเสี่ยง ถ้าคุณทำงานในออฟฟิศความเสี่ยงก็น้อยเพราะว่าคุณทำงานในพื้นที่จำกัด ถ้าคุณทำงานเป็นวิศวกรนะครับอยู่โรงงานมีเครื่องใช้ไฟฟ้าบ้าง คุณก็จะมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นอีกนะครับถ้าคุณเป็นพนักงานส่งของความเสี่ยงคุณก็จะเพิ่มนะครับและถ้าคุณยิ่งเป็นตำรวจนะครับ <coughs> บางทีเนี่ยนะครับตำรวจเนี่ยจะเป็นอาชีพยกเว้นไม่สามารถซื้อ พี บางบริษัทได้นะครับแต่ถามว่าตำรวจถ้าขาย ถ้าซื้อถ้าซื้อมีบางบริษัทขายได้ไหมขายได้ แต่เดี๋ยวก่อนนะฮะคำว่าขายได้ไม่ใช่ว่าตำรวจจะไปยิงผู้ร้ายนะครับแล้วไปสู้กับผู้ร้ายจนเกิดอุบัติเหตุแล้วก็จะคุ้มครองไม่นะครับเพราะฉะนั้นในตำรวจเนี่ยนะครับหรือเจ้าหน้าที่ปราบปรามทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจหรือขึ้นว่าชื่อว่าเป็นเจ้าหน้าที่ปราบปรามเนี่ยซื้อได้ ซื้อได้นะบางบริษัทเขาขายแต่เขาจะไม่ขายในตอนนี้เขาจะไม่คุ้มครองตอนนี้คุณทำงานอยู่ครับ ทำงานอยู่หรือพึงเหมือนปฏิบัติว่าจะทำงานเช่นคุณเป็นตำรวจใช่ไหมคุณเป็นตำรวจอ่าตอนนั้นน่ะคุณก็ทำงานปกติคุณเลิกงานมาแล้วครับคุณเลิกงานมาแล้วเสร็จคุณไปซื้อของคุณเห็นขโมยเนี่ยวิ่งอ่าขโมยของคุณก็ ใส่เกียร์ตำรวจไปเลยแล้วบอกไปเลยครับเจ้าผมเจ้าหน้าที่ตำรวจหยุดหยุดนี่ตำรวจนี่ตำรวจ ถึงแม้ว่าตอนนั้นคุณจะเลิกงานแล้วก็ตามนะครับแต่การปฏิบัตินั้นคุณปฏิบัติเพื่อการปราบปรามนะครับหรือตามหน้าที่ ก็ถือว่าคุณกลับมาสู่โหมดหน้าที่แล้วนะโอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นดูดีๆนะฮะ ต้องดูนะคุณตำรวจเนี่ยจะเป็นอุบัติเหตุเนี่ยเป็นอุบัติเหตุตอนไหนตอนทำหน้าที่ไหมถ้าไม่ทำหน้าที่โอเคผ่านแต่ถ้าทำหน้าที่นี่เบิกไม่ได้นะฮะ โอเคในตัวส่วนของสามารถขยายความคุ้มครองได้คือการล่าสัตว์ครับ เฉพาะการล่าสัตว์นะครับก็สามารถซื้อความคุ้มครองเพิ่มได้เนี่ยเหมือนเมาคีเนี่ยเมาคีล่าสัตว์นะครับ <laughs> เมาคีจะโดน ข้อหาอะไรนะฮะน่าส่วนใหญ่เมาคีล่าสัตว์มีแต่ป่ามีแต่สัตว์สงวนนั่นน่ะไม่ว่าจะเป็นเสือ <laughs> ลองดูไหมนะครับอ่ะมันก็อย่าจำไว้เลยครับว่าอ่ามันมีอาชีพมีผลแล้วก็ซื้อความคุ้มครองเพิ่มได้แบบเมาคลีนะครับคือล่าสัตว์ ต่อมาฮะ